สวัสดีครับ ผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอวัตถุมงคลของจังหวัดระนองนะครับ นั่นก็คือเหรียญหลวงพ่อลอยนะครับ วัดปากน้ำระนองนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อลอยครึ่งองค์นะครับผม นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันลักษณะนี้นะครับ ลักษณะเหรียญเป็นน่าจะออกแบบเป็นใบสาเกนะครับ นี่ เราจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อลอยนะครับ แกะพิมพ์ได้มีความคมชัดมากเลยนะครับ นี่เส้นผมนะครับ เส้นหน้าผากนะครับ ในตาของหลวงพ่อลอยนะครับ สองข้างชัดเจนนะครับ นี่หูปาก นี่ชัดเจนมากเลยนะครับ ริ้วจีวรนะครับ คมชัดมากเลยนะครับ นี่พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ ธรรมชาติพระแท้นะครับ นี่ นี่นะครับ ดูนะครับ ลายขีดข้างคมชัดเลยนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อลอยนะครับผม นี่ส่วนอีกฝั่งนะครับก็เขียนว่าปากน้ำระนองนะครับผม นี่ นี่นะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อลอยนะครับ คมชัดมากเลยนะครับ นี่ตรงด้านหน้านะครับ นี่รอยกระหนกด้านข้างนะครับ คมชัดลึกนะครับ ขีดนะครับ นี่สวยงามนะครับ คมชัด นี่ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่เป็นยันลักษณะนี้นะครับ ตัวยันคมชัดมากเลยนะครับ เป็นแท่งนะครับ เป็นเส้นนูนนะครับ นี่ พื้นผิวด้านหลังนะครับ เรียบตึงนะครับ นี่ ก็มีขอบนะครับ ขอบข้างก็ตั้งฉากนะครับ นี่ นี่นะครับผม หูเหรียญนะครับ นี่ปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ รอยเจาะมีเนื้อเกินเนื้อปิ้นนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ขอบข้างนะครับ ขอบข้างปั๊มกินครึ่งหนึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่มีทั้งรอยปั๊มแล้วก็รอยฉีกขาดครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ข้างปั๊มนะครับ มีทั้งรอยปั๊มแล้วก็รอยฉีกขาดให้เห็นนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกพิมพ์เล็กนะครับแจกแม่ครัวนะครับผม นี่เรื่องราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดระนองนะครับ นี่รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่มาทำการแนะนำกันอีกนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปมาให้ผมพิจารณาได้นะครับผมจะตอบกลับเฉพาะพระเครื่องที่ผมสนใจนะครับ นี่ไว้พบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ